เออ โอ้ยข้อยบ่เคยเห็นข้อยนึกว่าแต่ขามันเซ
โอเค
เอ้าหน้าเขาใส่จั่งซี้น่ะ
แต่ยังว่าขาถูกที
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังเคยหูนึกว่าตั้งแต่กำลังสิจมให้เพิ่นอยู่ว่า
บ่
กะละบ่กำลังสิจมให้เพิ่นว่าอันนั้นอันเดินไฟแหมเงินก็มีก็จะได้จังอันนั้นบ่เฮ็ดขาดีๆกำลังแต่สิจม
เห็นว่าคลิปหนึ่งจ่อยบ่เชื่อเขาว่า
อ๋อ
ท่านเอามาลง
ให้เพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นสายไฟโรงงานใหม่เนาะจ้ะเนาะช่วงฝนตก มันเงียบนำช่วงนี้ก็เดินไฟใหม่พอดีล่ะนี่สร้างมาจากไสก่อสร้าง
จากรัตนะ
สร้างมาจากรัตนาผู้ใดสนใจสิเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟก็ติดต่อได้เด้อ
วาลาชนะจ๊ะ
อืม เราไปทั่วราชอาณาจักรเราเฮ็ดฝ้านำได้นี่เราเฮ็ดฝ้าอย่างงามเนาะจ้ะเนาะ
สร้างสีบ่สร้างสีน่ะ
สร้างฝ้า
ฝากทางกระจก
สร้างฝ้าสร้างไฟ
ไป
นั่นแหมโอ้ยก็นึกว่าตั้งแต่เกือบไม่ค่อยจมให้เพิ่นว่าบ่ลงทุน
เห็นมันเซ่
เห็นมันเซ
เห็นมันเซ่น่าสนใจแฮะ
โอ้ยเนาะกันบ่เว้าก็บ่รู้เรื่อง เออเนาะ โอ้บัดเวลานั้นเราก็เฮ็ดเราก็ย่างไปเอา
อ่ายางเอาเขาก็ต้องลอกมาหยกคืออัน
อ๋อ
ตัวน่ะ
ผู้ใดเป็นคือข้อยแหน่พี่น้องเราเนาะ บ่ค่อยได้ออกไปหน้างานแหมบ่รู้ว่าเขาใช้แบบนี้แหม ช่วงเขาเดินไฟแหมโอ้ยเนาะ เอ๊ก็ว่าอยู่ว่าเป็นหยังขามันยังเซยังเซ
กำลังสิดาวหูลงทุน
กำลังสิจบ
ลงทุนแหน่ไปต่าง
เออ
กำลังสิว่า
ฝนก็ตกดูเนาะมันก็ต้องจั่งซี้แหละ ช่วงพนักงานหยุดหยุดมีโอกาสได้เฮ็ดไฟ
มันบ่มีกำลังอยู่เลย มันก็เคยเห็นนี่แหละ
วางท่อใหม่เนาะจ้ะเนาะ เอาเจ้ากำลังเห็นคือกันบ่
กำลังเคยเห็นนี่แหละ
บ่โอ้ยคันบ่เว้าข้อยก็บ่รู้
เพราะว่าการ
เอ้ามื้อเช้าก็สิให้โอ้เบิ่งอยู่เนาะ
คันไอ้ลี่บ่เว้านี่บ่รู้เรื่องเลยเดะนึกว่าแต่มันเซเนาะ
ขาถูกเทก
<laughs>
ไม่ขาถูกเทกสมัยเฮายางเรียนบ่ไม้ไผ่นั่นเนาะ
แม่ เอามาดัดแปลงใส่
เออ
สิเอาให้แล้วมื้อนี้แล้ววะ
บ่แล้วเห็นก่อนเจ้ามือเช้า กำลังเคยเห็นมือนี่แต่เห็นก่อนเจอยู่แต่มือเช้า
มื้อเช้า สิให้เบิ่งเราแต่ก็นั่งเราก็นั่ง
นี่กำลังจะเห็น
กลุ่มคือกันนั่นล่ะก็เลยเอิ้นให้เราเบิ่ง
<laughs> นี่แล้วว่าเรากำลังเห็นแล้วว่ะ ยายเชยตาบ่ดีเนาะบ่ได้เข้าเด้อผู้ใดคิดฮอดคิดถึงยายเชยบ่นี่ ตาบ่ดี ใส่แว่นตา
ได้ ตาบดีบ่ได้เข้าหาหมู่จักเทื่อ พี่น้องหมู่ทุกคนเด้อ
นั่นโว้ยมีทรงถ่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ